พ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ามาหับส้มซ่องน้องคำนำโชคพี่น้องเอ้ยยามตอนเช้าๆเนาะมื้อนี้กะเพิ่นสิเอาอ่างขึ้นพี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งนำกันจ้าเบิ่งนำกันเลยจ้าเบิ่งนำกันเลยจ้าเพิ่นเอาอ่างขึ้นรถพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาอ่างขึ้น
สิดันยาก
<laughs> รถใหญ่
นี่ไง มันกินมาเอามาฮอด
เออโอ้ยทับตีน
จริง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 
ไม่ฮักมันจะได้แปดหน่วย
เสียขึ้นได้อีกบ่เด้เนาะ
ปีนไปอวดไปกดอวยไปอวยซีกดมาเอามาใส่กดมันเตรียมไม่ผงเลย
ไว้คนไป
อวยหัวไปอวยกดมาใส่นะไม่นี่
เพิ่นสิเอาอ่างขึ้นบ่ฮู้ว่าสิเอาขึ้นได้หรือบ่พี่น้องมาเบิ่งนำกันเลย
อวยปาก
คนไปโอ้ยคนไป คนไปมือไปเปลี่ยนนี่
กนแต่ว่านี่อวยกนอันป้า
<laughs> อิ๊วแบบซี่แล้วเขาจะเอาขึ้นนะ
เปิดมาใส่
จะมาหาพ่อใหม่
มันสิบ่ฮักมันสิบ่แตกบ่วะ
เลย
ทุบเลย
อาซิกขึ้นมาสักก่อนจังหน่อย อันวิทย์
ยาเราให้กูได้ซื้อ
ล้างดัน
ลุยลุยลุย
ล้างมันดันนะไหม
เซ็ตแท้ๆ
เอาไม่เบิ่งคุ้มไม่เบิ่งคุ้มเบา
ไม่ฮักนะคะวะ
เอาดัน
ไม่เงี้ยลงมาเบิ่ง
บ่ฮักบ่จัก
ไม่อยู่ลงมาใส่นี่ไม่สอนใส่
คอยว่าทุบเอาเมื่อเลยเนี่ย
เอา
<laughs>
เรียกว่าไปช่วงท่าเพื่อไปหอดกรอบที่มือ
คือ
ดันดัน
มันสิเอาขึ้นบ่สิเอาขึ้นได้หรือบ่เนาะ
ดันขึ้นมา ล้างดันขึ้นมา
ผู้
เขาดันเนื้อไหนวะ
<laughs>
จิกใช่ก่อน
เพิ่นสิเอาอ่างขึ้นพี่น้องเอ้ย
เออปะ
เรียกมันได้
เอาเข้ามาใกล้ๆกันเลย
เร็วๆอย่าเพาะ
มันตายแล้วขึ้นเลย ขึ้นมาขึ้นมาจับปากเลย
ล้างดัน ล้างดันลงต่ำๆสองคน
สองคนโอ้ย
ดัน
<laughs>
เล็บก็ยืดเอาเฮ็ดยืดแต่ละน้อย
มันถือฮะ
นั่งขี่หรือว่านั่งดันนี่นะว่า
ไม่ยังงัดใช่หรือไม่ฮะไม่
ทำไมมังงัด
จะเว้าขนาดนั้น เจ๊เหมียว
บ่ได้เนาะเขาเจ้าขายโอ่งเขาเจ้าเห็นอะไร
สบายดีพี่น้อง
เอาบักเติ้ง
ห้ามโอ่งขึ้นเหล้าไม่ห้ามโอ่งขึ้นเหล้า
<laughs> หามโอ่งขึ้นเหล้าเพราะว่า
ห้ามโอ่งขึ้นรถเด้อ
แม่น
ห้ามโอ่งขึ้นเหล้า
หามโอ่งขึ้นรถว่ะ
เอาคือ
ห้ามรถขึ้นโอ่ง
เอาเพิ่นพาดบ่าย่า
ไปดูเลย
ให้ย่าอุ้มถา
เอามาเอาไม้อันนี้ใช่
นั่นเว้ย
แล้วปานจะได้ลูกน้อยที่ได้อุ้มลูกที่บ่ปิด
เลิกไปที่
อ่ะลูกเท่าสิ
มาพี่ก่อนไหมสิงาน
เออสอดพอเพื่อน
เออตะปูตะปูในมือนะกำตะปูไว้
เออ
เออต้องสอดไปนี่จังได๋
ก็บอกเขาเป็นกับปูเช่นนี้
ต้องด้านขึ้นด้านขึ้นบ่
มาดันมา
โครงการตะอ้วนนั่นไหนวะ
แต่
ปุ้ยมันคือบ่ได้ลูกในเพื่องนี่เนาะ
เอา ดัน
อ้าว
เออเดี๋ยวแล้ว มีแต่ประคองไว้เด้อ
โอ้สิขึ้นได้หรือบ่นี่
เอาล้างดันน้ำ
ไม่ชอบเขาเลือกไร
เบิ่งมันบ่ไหลนี่เบิ่ง
เขาเลือกไรมันไรเนี่ย
ล้างดันน้ำ
ยืนยืนเป็นจืด ยกจอดต้นน้อย
วิธีเพิ่นเอาขึ้นพี่น้องเอ้ย
ไม่น้ำหมด
จะห้ามไม่นะฮะ ละ มึงโอ้ยมาห้ามไม่
<laughs>
ห้ามไม่เยอะ
เอา
เออ
เขาไปท่านหอด
ลองเบิ่งเลย
ไปอย่างห้าม
คุ้มไว้คุ้มจะเบรกคุ้มไว้
คอยชิกนะ
เด้อหนึ่งสอง
คอยชิกคอยขึ้น
โอ้สิเอาขึ้นได้หรือบ่เด้เนาะบ่สิบ่แตกซะบ่
นี่
เอาเซ็ตอ่อนลงอ่อนลงใหม่กะ
มันสิหักมันได้แปดหน่วยแล้วหัก
เดี๋ยวทีมแชมป์แตก
แตก
360หน่วย ได้บ่
เอาโลกอีกบ่ง่ายๆ
ได้บ่
ห้ามอีหลีไหม
ลงกับจังหวะเดียวกันลงก็ได้
ห้ามอีหลีเลยห้ามอีหลี
เออ ไปไปเอา
เลย
เอาอีก ลงจังหวะเดียวกันนี่ลงขึ้น ลงมันง่ายมันถูกตะลือหาใหม่ไปนี่มาหาใหม่มาหาใหม่พอแล้ว มาหาใหม่รถนี่หาใหม่ก็วิ่งเขารถ
อ่า
เอาไปก็ไปยังวะ
นับด้านละป้าป้า
เอาหนึ่งยกเอ้ย
ขึ้นได้เอหลีพี่น้องเอ้ยสิได้อีบ่อ่ะรอรุ่นต่อไปเซ็ต
ได้ไหมมือ
ค่าไม้ตัวน่ะเนาะ
ขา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 นาตะ ใครพาขานานี่มันงัดใหม่มันงัดใหม่ใช่ปะใช่
ค่าพา
ตายเอาไปย่อขึ้นมัน ย่อไม้ต้นป้าลงโอ่งนะ
เด้ได้เลย
ดึงไม้ดึงไม้ต้นไม้ ต้นไม้
ข้าตะปู
ต้นไม้บนไม้บ่ไปบ่
โอ้ยไม่มีแต่ตะปูเนาะ
ดัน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 เบิดโอ่งเลย หนึ่งสองสาม ไป
ตาลงมาด่านพี่นะตา
จับไม้หยกขึ้นด้วยเอาว่ะ
อยู่ไม้นี่ ป้ารถจะหน่อยไม้นี่นะคุ้มหน่อยอยู่ไม้
เดี๋ยว
อยู่ไม้ อยู่ไม้ ที่ย่อๆแล้วก็ดันไปน้ำไม้นี่หาไม้ป้าโอ่งเนี่ย ป้าโอ่งนั่นมาหาไม้นี่อย่างป้าโลดโอ่งนั่นหาไม้ละเงื้องก็ยู่ไปเอาย่อเลยยู่ไป
มันตั้งใหม่มันบกไปมันขาด
ได้อีบ่
เว้งเว้ง
ข้าไปพื้นนี่นะ
เอาเว้งพร้อมกัน
หำแหล่หำแหล่เอ้ย เอ้ยเออ เพิ่นเอาขึ้นได้แล้วพี่น้องเอ้ย
ยังออก
พี่น้องเอ้ย
ยังออกบ่ไม่นะ เดี๋ยวไปกันนะไปกัน
อ่างมันก็น่าเติบได้เห็นเนาะ เอาดีๆได้เฮ้ย
เอารถ เอาบงแล้วว่า
เพิ่นขายปลานิลพี่น้อง
ลายเรื่องใหม่แต่ว่าตัวนี้
ปลานิลก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ทำไมห้องเต้นนะเด้ทำไมห้องเต้นนะยังไงคือมาลงคือง้อซื้อกันเลยตู้ดัน
เอาดัน ดันนั่นคง ดัน
เออเวกไปนั่น
เออ
ได้พอแล้วไปเรื่องละ มันลงนี่ห่า
เอานะ ไปแล้ว
ไป
เอาพ่อ
พ่อก่อนพ่อ
จะนอนไม่กี่นะ
ดึงมาพี่จอกปากมันมาพี่
เอาใหม่นะ
จอกปาก
จะน้อยเอาขึ้นนะนี่ผัดบัดไปเอาลงบัดแตกว่า
<laughs> แมน
บ่ได้ว่าเรื่องเนาะ
ว่าปัจจัยโลกเงี้ยงขันหน้าก็ไม่จอดเขาแม่คันนี้กันจอดเขาซื้อ
เกือบได้นะเกือบมันแทงตาบอด
เออ
ไปแล้วเก่า
ได้โปรไว้ตั้งแล้วเหรอ
ไปตั้งมา
เฮ้ยอุ้มทำแหล่นะ ได้ละลักอ่างน้ำตัวนึง
ได้อ่างมานี่นี่ นำบริษัทอยู่
ไอ้คำอะไร
ป้าเธอ กินได้แล้วเนาะ
ปล่อยมาเมื่อบ่
เมื่อบอกเลย
อีปลาลุงหรือยัง หำแหล่อาย เว้ย เว้ยเป็นอะไรเว้ย
เอาดึงดึงดึง
นอนแต่เช้าพอมาอุ้มหล่อเธอหนึ่งเลย อุ้มหล่อเธอหนึ่งพันลับ เลย โอ้ย ว่าขี้ไล่เอ้ย ว่าขี้ไล่เอ้ย เมื่อไรแม่ร้อยมาน้ำปูเต่งนะ
ว่าไหม
ไปแต่แม่
อยู่น้ำป่าพ่อ
เพิ่นขายปลานิลโลเท่าไรก็หยาโลละ100เลยเนาะ
ละร้อย
โลละ100 บาทพี่น้อง ขายคูเมอร์เนาะ ปลานิลเพิ่น
มือ
ขายปลานิลสด <laughs> อันนี้บ่อนั้นโอ้ยบ่อนข้าวดาว บ่อนนางข้าวดาวเพราะว่าอีกได้ เพื่องอัดเพิ่นน่ะสิมานั่งปีใหม่พังเบิ่งเนาะ สิเพิ่นเมื่อแล้วบ่ เฮือนนั่งน้ำอ้อยเพิ่น หำแหละ ไอคิวเอ้ย ไอคิวเอ้ย น้อยๆนี่โอ้ยตานะ พี่น้องคลิปหน้าก็สมมาพาควรสิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง โอ้ สวนบักนาวเขาจะอันนั้นเนาะ